บัดนี้เราก็มาเดินทางมา วัด มงคลบพิตรจังหวัดอยุธยานะครับ เห็นไหมครับตอนนี้นางแบบเราก็จะหมุนตัวไปมาหน้าโบสถ์ นะครับอากาศค่อนข้างร้อนมีพัดด้วยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเดินอย่างสุภาพปิดแมสไปตลอดทางนะครับ เพื่อจะให้ ความปลอดภัยกับร่างกายของแต่ละคนนะครับทุกคนเนี่ยก็จะปิดแมสหมดเลยนะครับเพราะว่าคนก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ นู่นนี่นั่นอันนั้นคือข้างหลังคือหลวงพ่อโตนะครับ กราบงามๆตอนนี้ก็ น้องหอมก็เดินเข้าไปกราบ พระหลวงพ่อโต เมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับเขาให้มีการห่มผ้าพระแล้วครับแต่ว่า ตอนหลังรู้สึกจะดูไม่ดีการที่มีคนขึ้นไปยืนอยู่บนองค์พระเนี่ย มันก็จะทำให้บาปกรรมเขาก็เลยยกเว้นตัวนี้ตอนนี้จะเป็น โบสถ์สมัย สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ประมาณรัชกาลสมัยที่ จำไม่ได้นะครับแต่เป็นเจดีย์ที่สวยงาม
สามองค์ เจดีย์
ตอนนี้เราก็จะเดินทางไป ต่อนะครับตอนนี้กำลังใส่แมสให้น้องหอมใส่อันนี้ ผมก็มาเลือกของครับ3อย่างร้อย ก็เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายเราซื้อแค่อย่างเดียว ซื้อก็ลองมาชิมดูก่อนครับว่าอร่อยไหม พอกลับไปถึงกรุงเทพอร่อยครับ แต่ซื้อมาแค่ห่อเดียว คราวหน้าไปจะไปใหม่แล้วก็ จะไป ซื้อกันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ท่านพี่ก็ซื้อมาแล้วนี้เราทั้งสองก็มาเที่ยวที่วัดนิเวศธรรมประวัติ ราชวรวิหารนะครับ วัดนิเวศธรรมประวัติ ราชวรวิหารอันนี้เราจะต้องนั่งกระเช้าไปลงฝั่งนู้นนะครับเพราะวัดนู้นจะเป็นเกาะครับจริงๆไม่ได้เป็นเกาะหรอกครับจะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งแต่ทางเนี้ยใกล้สุด นะครับใกล้ๆกับพระราชวังบางปะอิน อันนี้เราก็ล่องไปนะครับก็มีคนอิสลามไปด้วยสองท่านนะครับ ก็ เขาก็อยากจะไปชมความสวยงาม โบสถ์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยรัชกาลที่5นะครับ ท่านทรงสร้างไว้เพื่อเป็นการประกอบทางศาสนาและเป็น โบสถ์ที่ เป็นประติมากรรมร่วมสมัยกับทางโรมัน นะครับจะดูสวยงามตอนนี้เราลอยอยู่กลางอากาศนะครับก็คือเป็นกระเช้าลอยฟ้าทางนู้นก็จะมี เรานั่งจากฝั่งนู้นมันก็จะลอยมาฝั่งนี้นะครับโดยใช้สลิงแขวนนะครับก็เลื่อนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เราทำบุญนี่พระท่านไปแล้วครับ ลอยไปเลยนะฮะเหมือนกับเหาะไปเลยครับถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายข้างบนเนี่ยก็นึกว่าท่านเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับแต่จริงๆนั่นเราก็ไปหยอดเงินทำบุญครับ20 บาทเป็นค่าไฟฟ้า นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไปเนี่ยบริจาคค่าไฟฟ้ามันก็ไม่ได้มากหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ร่วมบริจาค ร่วมทำบุญนะครับ เพื่อให้ วัดได้คงอยู่ตลอดไปนะครับนี่เราก็เดินชม บรรยากาศเยี่ยมมากเลยครับแล้วก็ล่ม แดดล่มลมตก เดินเลาะชาย แม่น้ำไปนะครับอันนี้คือแม่น้ำป่าสักนะครับอยู่ในบริเวณ เกาะอยุธยานะครับตรงนี้เป็นติดกับพระราชวังบางปะอิน พระราชวังบางปะอินจะอยู่ทางด้านขวานะครับตรงข้าม กับวัดตัวนี้ นะครับน้องไอ้ตรงนี้จะเป็นที่น้องหอมเหยียบไว้เนี่ยก็คือเวลาน้ำท่วมนะครับเขาสามารถดึงขึ้นได้เป็นเขื่อนครับ แล้วก็กระสอบทรายอัด เวลาน้ำขึ้นจัดๆเนี่ยน้ำจะไม่เข้าวัดที่ฝั่งนี้นะครับ จะได้ดูเห็นไหมครับอันนี้คือกุฏิของ พระแต่ละรูปนะครับ เขาก็จะสวยงามเห็นไหมครับเป็น สไตล์โรมัน สวยงามสีชมพู น่าอยู่มากเลยครับ ใครเห็นก็อยากจะมาบวชที่เนี่ยครับสวยร่มรื่น นะครับแล้วก็เขาให้ความสำคัญ ทุกอย่างเงียบสงัดครับแล้วก็คนที่มาเยี่ยมชมเนี่ย ก็จะ เขาเรียกอะไรนะฮะให้ความเกรงใจ พระ ที่ เด็กๆพระองค์ที่เป็น เณรเป็นอะไรเงี้ยฮะเขาก็จะสุขุมเรียบร้อย ครับ ตอนนี้ก็คือเมื่อก่อนมันมี อีกอันหนึ่งเป็นกระเช้าเหมือนกันแต่กระเช้าเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็คือมันเริ่มทรุดโทรมเขาก็เลยเปลี่ยนกระเช้า วัดนี้เป็นวัดชั้นเอกนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดที่ รัชกาลที่5สร้างมาเพื่อ มีจุดประสงค์ก็คือจะมาทำบุญตอนที่ท่านมาประทับที่พระราชวังบางปะอินนะครับ รัชกาลที่5ก็มี เขาเรียกว่าปฏิสน เขาเรียกอะไรนะ ความคิดว่าวัดเนี้ยควรจะเป็นขอให้สร้างแบบสไตล์โรมัน นะครับเพื่อให้ดูสวยงามผสมผสานประติมากรรม ผสมผสานกับความเป็นไทยด้วยนะครับก็ได้ออกมาเป็นลูกครึ่งนะครับนี้เราก็จะเดินเข้าไปนะครับอันนี้ยังไม่ใช่ที่เป็นเขานี่เป็นห้องหอประชุมนะหอเหมือนห้องสมุดอะครับ เล็กๆนะครับส่วนโบสถ์จริงๆจะอยู่ด้านหน้านะครับตอนนี้ มันก็จะมีหลายรูปแบบมีกุฏิมีอะไรอย่างเงี้ยครับสวยงาม มันน่ารื่นรม สบายคือเข้าไปแล้วรู้สึกสงบ นะครับก็จะได้ชมบรรยากาศในนั้นก็จะมีแต่ความเงียบสงบนะครับ ใครเข้าไปก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ จะสวยงามไปหมดเลยครับ เดินไปเรื่อยด้านขวานี่ก็จะเป็น ห้องที่เขาทำนี่ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น ห้องสมุดจริงๆเลยครับ ข้างหน้าขวามือก็จะเป็นโบสถ์แล้วครับ โบสถ์ที่สวยงามที่เขาถ่ายกัน ที่ยูทูบเบอร์มารีวิวเยอะมากเลย ข้างหน้านะครับไม่ใช่อันนี้เนี่ยที่น้องหอมชี้ไปนะครับข้างหน้าจะมีนาฬิกาที่เขาทำ สมัยก่อนจะมีแสงแดดเข้ามากระทบมันก็จะแบบ เห็นเลยครับ
อิติปิโสภะคะวา ตุสิตา ธาตุสัมมา ญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา นิมมานรติ ธาตุสัมมา
ภายในนี้ก็จะเป็นโบสถ์เหมือนคริสต์เลยนะครับผสมผสานกัน นะครับเหมือนโบสถ์ สไตล์โรมันสวย เหมือนท้องพระโรงที่สวยงามมากเลยครับ มีกระจกที่เล่นสีกันแล้วดู หลังคานะครับหลังคาโบสถ์หลังคาเนี่ย หลังคาโบสถ์นะฮะจริงๆก็คือโบสถ์นะครับแต่ว่าทำผสมผสานเหมือนศาสนาคริสต์นะครับแล้วก็ดูสวยงามมากเข้าไปแล้วร่มรื่นร่มเย็น คนที่เข้ามาเนี่ย ก็ไม่กล้าส่งเสียงดังนะครับเพราะว่าเขาจะแบบ สงบนั่ง ตั้งจิตอธิษฐานเพราะว่าเงียบ ความที่เป็นกระจกสีๆเนี่ยเวลาแสงตกกระทบมาจะสวยมากเลยนะครับเห็นทางนู้นแม่ทางซ้ายมือโอ้ที่ไหนก็สวยฮะเห็นไหมครับ ทำให้ในห้องเนี้ยดูสวยงามมากเลย โอ้ไม่เคยเห็นเลยครับ ละลานตามากดูทางด้านพระท่านสถิตอยู่ สวยจริงๆยอมรับมากๆเลย รัชกาลที่ 5 ท่านทรง มีความที่ บอกตรงๆก็คือ ท่านมองเห็นอนาคต ท่านแบบมองการไกลมากมายไกลกองเลย เพราะสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยท่านสร้างมาเยอะมากเลยนะครับ สวยจริงๆดูแล้วน่าประทับใจครับ กระจกเนี่ยกระจกข้างบนเนี่ยฮะที่เป็นสีๆเนี่ยสไตล์โกเทคเลยนะครับ ก็ผสมผสานกันได้อย่างงดงาม เห็นไหมฮะสวยมากสวยจริงๆครับ ในนี้เป็น โบสถ์ของคริสต์คือทรงโบสถ์ของคริสต์แต่ภายในโบสถ์ทั้งหมดเป็นของศาสนาพุทธนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแนวยุโรปนะครับ
ปัญจมาชนะ ธาตุสัมมา ทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญา ย ตนะ อรูปวา จาระ ธาตุสัมมา ทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา วิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญา ยตนะ อรูปวา จาระ ธาตุสัมมา ทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญา ยตนะ อรูปวา จาระ ธาตุสัมมา ทิญาณสัมปันโน
นู้นจะเป็นพระราชวังบางปะอินนะครับ
อิติปิโส
แล้วก็ลอยไปลอยมาเนี่ยครับ
ภะคะวา โสตาปฏิ มัคคะ ธาตุสัมมา ทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา